เราเซเซไปด้วยกัน
สนับสนุนโดยแสนสิริ Made for Life
พร้อมที่จะยิงยิงยิงพร้อมจะเป็น king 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 พร้อมที่จะยิงยิงยิงพร้อมจะเป็น king king
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการ
King of Gamers
และตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าสู่การแข่งขันรอบเก็บคะแนนในแมตช์ที่ ห้า กันแล้วค่ะ
นะครับผมเรามาถาม master บูชาร์กหน่อยดีกว่าว่า คุณมีแผนการยังไงกับน้อง ๆ บ้างครับ
ได้ให้คำแนะนำแล้วก็เทคนิคต่างๆกับน้องๆไปแล้วครับเพราะว่าคะแนนอ่ะของแต่ละทีมอ่ะมันค่อนข้างที่ไม่ห่างกันเยอะนะครับห่างแค่หลักหน่วยถ้าเกิดแล้วว่าเราทำเกมต่อไปอ่ะได้ดีนะครับผมเชื่อว่าน้องๆน่าจะขึ้นมา top five ได้เลย
ความมั่นใจตอนนี้ก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเหมือนเราได้เล่นกันมากขึ้น เหมือนเรารู้กันมากขึ้นว่าเพื่อนร่วมทีมเราเล่นยังไง ก็ขนาดยังไม่เข้าขากันก็ก็ขนาดนี้แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับในเกมต่อไปนะคะ คือกะไว้ว่าคือ หนึ่ง สอง สาม คือขอจองไว้ก่อนเลย ถ้าเป็นไม่ได้คือกินไก่แน่นอนค่ะ
น่าจะลง safe ค่ะ น่าจะลงแบบ
ลง safe จริงๆ ด่าน Sanhok อะถ้าเกิด safe มากอะเราดึงอันดับไป แต่ก็ได้ว่าเราไม่ได้ kill แล้วเราจบไปมันก็จะแบบไม่มีอะไรเลยนะอยากให้เล่นอารมณ์เหมือนแบบแจมมันมากกว่าแบบว่าเล่นให้มันเป็นตัวเองดีกว่านะถ้าเราอยากยิงก็คือยิงทั้งสองคนนี้ก็ไม่ค่อยถนัดใช่ไหมไม่ค่อยได้เล่น ก็อยากให้นั่นแหละคุยกันเยอะๆนะครับ ลง detail ไป เพราะว่ามันมันเป็นการ fight กันมากกว่าไม่ได้ขับรถไปยิงอย่างเงี้ยมันมันเป็นการเดิน มันต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะครับ
MasterEarnny สายแฟชั่นบ้างครับ
ก็หวังว่าจะทำผลงานได้เหมือนสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องที่ผิดพลาดก็อย่าให้มันเกิดอีกเกิดขึ้นได้แต่ขอให้มันน้อยที่สุด มีคิดไว้ไหมว่าจะลงตรงไหน
คิดไว้ว่าจะลงโซนซ้ายบนค่ะ ที่เป็นโซนฮาตินแล้วก็ที่มันจะมีบ้าน
ถ้าวงไม่อยู่ขึ้นไปเนี่ยเราเข้าวงกันยังไงอะเห็นไปน่านไหมครับ ขึ้นไปน่านมามันจะเป็นมันจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอะที่ก่อนจะข้ามน้ำไปอะถ้าลงตรงนั้นได้ก็ลงครับ
ก็คิดไว้ค่ะว่าจะลงไปน่าน ถ้าสมมติว่ามีคนลงไปน่าน เราก็จะไปลงลูน
คือโดดล่มดึงถูกต้องไหมครับ แล้วดูอ่ะถ้าไม่มีคนลงไปนั่นเราก็เลี้ยว ถ้ามีคือเลี้ยวออกเลยอ๋อโอเคมันก็เป็นวิธีที่ดีครับ แล้วถ้าไม่จำเป็นอย่ายิงใคร ต้องยิงในระยะที่เรายิงแล้วซ้ำเลยอะเรายิงแล้วเราลูดทิ้งได้เลยอะไรเงี้ยยิงแต่ว่าถ้าไปยิงน็อกไกลๆแล้วซ้ำซ้ำแบบห้าสิบห้าสิบว่าตายไม่ตายเงี้ยอย่าไปยิงเพราะว่ามันจะเปิดตำแหน่งตัวเราไปเลย แล้วพยายามแบบเจอบ้านก็เล่นบ้านอย่าเล่นพื้นที่โล่งถ้าจะเลือกตีก็ขอให้มันเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกันหมายถึงว่าเฮ้ยมันตันแล้วเราต้องตีเพื่อจะเอา kill หรือว่าแจมได้เห็นตัวน็อกเรา steal kill เลย
อ่ะ master ไอสองฮะ
ครับก็แต่ละทีมเนี่ยเขาจะมีจุดที่เขาถนัดอยู่ครับ เราก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมไป เพราะว่าแต่ละจุดที่เขาอยู่เนี่ยมันจะมีพื้นที่ได้เปรียบ ถ้าวงมันเข้าเขาเนี่ยเพื่อที่เขาจะได้แบบว่าสามารถรักษาอันดับให้มันได้ได้ดีขึ้นกว่านี้
โอ้วันนี้คุณพูดเหมือนคุณจะลงสมัครสส
ทางการวิชาการมากเลยค่ะ
นะครับผมสมัยหน้าผมเลือกคุณ
เออ map นี้ถนัดไหม
ถนัดนะ
ถนัดชอบใช่ไหม
เล่นเล่นบ่อย
เออเล่นบ่อยมีเมืองประจำลงไหม
แคมป์ป้า
ถ้าวงมันบีบไปแคมป์ป้าเราสามารถ move จากเมืองขึ้นไปเขาแป๊บเดียวเองเออมันจะเป็นข้อได้เปรียบของเรานะครับผมสำหรับเมืองนี้นะ
บ้านเขาคอรี่จะมีคนไหม
มันมีอยู่แล้วแหละบ้านมันต่อกันแล้วมันก็เป็นจุดจุดใหญ่อยู่เหมือนกันสำหรับฟาร์มนะเออ move จริงๆมัน move ขึ้นเขาง่ายมากเลยนะถ้าเราลงแถวนั้นอะเราฟาร์มเสร็จเราขึ้นไปเลยมันก็โอเค เพราะว่าเราก็อยู่ในโซนที่อันตรายเหมือนกัน
ไม่ถนัดแบบนี้
อืม
ลองเล่นแต่แบบนี้
ก็ถ้าไม่ถนัดจริงๆเราพยายามเกาะกลุ่มกันเข้าไว้อะสองคน คือต้องบอกว่ามันผ่านมาก็เกือบจะกลางๆละแต่ผลงานเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้อยู่ในโซนที่ปลอดภัยนะสำหรับพี่พี่มองว่าแม่งเฮ้ยตัวเต็งนะเนี่ยอยากเห็นผลงานที่มันโดดเด่นกว่านี้
ก็เอาที่ที่ดีที่สุดดีกว่านี้พี่ไม่ใช่แบบนี้
อ่ะ top ห้าแล้วกัน
master สโตนฮะ
ทีมผมก็ยังมีปัญหาที่แบบว่ายังไม่รู้ว่า master คนอื่นลงเมืองไหนกันมั่งไม่รู้ว่าจะชนกันหรือเปล่าจะทับกันหรือเปล่าครับผม
อาทิตย์นี้อยากให้ทีมเราอ่ะ เก็บคะแนน ได้ให้มากที่สุดอยากให้แบบลง เมืองเล็กๆน้อยๆมากกว่าแล้วแบบค่อยๆเล่นๆไปแบบไม่ต้องพยายามแบบว่าเข้ากลางวงดีกว่าขวาล่างเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะจะได้เล่นง่ายเป็นแบบลาย move สบายที่สุดถ้าแบบวงมาอยู่ทางฝั่งขวา ลงไหนตาย
บูทแคมป์
บูทโอเค
ใครนะ
ไม่รู้
ไปน่านดีกว่าปะ ไปน่านออกง่ายกว่าไหม
พาราไดซ์
พาราไดซ์หรอโอ้สายจอนเลย
พาราไดซ์โคตรรวย
มันรวยก็จริงแต่ว่ามันกลัว
move ถ้า move ไม่เป็นไม่เป็นไรก็เล่น Bootcamp ก็ได้ลงส่วนไหนของ Bootcamp คือแบบถ้าเราจะลงตรงกลางเมืองลงตึกวายเงี้ยมันออกกันไม่ได้
ลงข้างๆก่อนแล้วค่อยถ้าไม่มีคนค่อย ไล่ฟาร์มเป็นกลางแล้วก็ค่อยออก
ก็อยากให้แบบว่าเล่นแบบนั้นเหมือนกันเมืองมันสวยก็ระวังมันอาจไม่ใช่จะมีแค่ตีเดียวไง
และแน่นอนฮะด่าน Sanhok นี้นะฮะ master บูชังฮะ อะไรน่ากลัวที่สุด
ก็คงน่าจะเป็นงูครับแล้วก็การโดนแจมจากที่อื่นนะ
MasterEarnny ฮะ
Blue Zone ครับวงฟ้าที่เคลื่อนเข้ามาถ้าวงไม่ค่อยอยู่กับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากมาก
ครับผม
ค่ะ
อ่ะ master สโตนฮะ
ก็น่ากลัวที่สุดก็กลัวลูกทีมจะไปเจอกันเองครับผมจะไปตัดแต้มกันเอง
โอ้
ครับผมตีอื่นไม่กลัวหรอกครับ
ตีอื่นไม่กลัวกูตีกันเอง
ใช่ใช่
ตอนแรกก็มาดีแหละ ตอนหลังหน้าตบปาก
ตอนหลังเริ่มละ
หยอกหยอก
เริ่ม เริ่มมาแล้ว
คนสุดท้ายฮะ master สองฮะ
เอ่อบางคนที่แบบรักแฟชั่นเนี่ยโยนทิ้งนะครับผมด่านนี้อย่าไปใส่มันเลย
เคยใส่ชุดสีชมพูเข้าไปเอ้าเด่นแต่ไกลเลยเขายิงมาจากไหนยังไม่รู้เลยค่ะคานก็แล้วงูก็แล้ว
ผมว่าชุดที่เหมาะที่สุดในการเล่นด่านนี้นะฮะ
ไอชุดฮาวายอะ
นี่เลยครับ
ชุดนี้เลย
ชุดนี้เลย
ชุดนี้
ชุดนี้
ได้เลย
ชุดเขียว
ชุดเขียวกระเป๋าเขียวหมวกเขียว
ใช่
เหมาะที่สุด
แล้วมีอีกอันหนึ่งที่เนียนมากคือที่มันเป็นชุดหญ้าฮาวายอะ
แล้วผมคิดว่าตอนนี้นะฮะ master ก็พร้อมแล้วแล้วก็เหล่านางฟ้าของผมก็พร้อมแล้วฮะ
ค่ะและนี่นะคะคือการแข่งขันในแมตช์ที่ห้ารอบเก็บคะแนนแผนที่ Sanhok ถ้าทุกคนพร้อมโดด เริ่ม Battle
เรากลับมาลุ้นมามันกันต่อเลยครับกับการแข่งขันเก็บคะแนนของเหล่านางฟ้าเกมเมอร์ที่ตอนนี้เดินทางมาถึงแมตช์ที่ห้ากันแล้วซึ่งแมตช์นี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับเอาละครับลายเครื่องบินตอนนี้บินจากด้านซ้ายไปขวาพาดผ่านพาราไดซ์ย่านฮิตแล้วครับ
เฮ้ยเส้นบินอย่างนี้อีก
แคมอัลฟาฟาร์มฟรี
และตอนนี้เองวงบีบที่ด้านบนเป็นวงที่ค่อนข้างโหดเลยแหละครับทั้งภูเขาทั้งน้ำเป็นส่วนใหญ่
โอ้โห
แบบนี้มีมันมีปะทะมีสนุกแน่นอนครับเริ่มความสนุกกันเลยครับที่ขอบวงด้านล่าง พี บี ของ Master Stone และ เอส เอช ของ Master Blue Shark เอส เอส สอนมอเตอร์ไซค์แง้นๆเข้ามากำลังเพลินก็มาโดนน้องไม้ พี บี ยิงเข้าให้โธ่ยังไม่ทันจะเอาขาตั้งลงก็โดนยิงซะแล้วครับ
ริมกำแพงก็น่ากระต่ายเลย
เจ้า พี บี เองก็ไม่แคร์โถม เอส เอส ประกบยิงจนหมดตี้ เอส เอช ออกจากเกมเป็นตี้แรก เหตุการณ์ต่อเนื่องที่ขอบวงซ้ายระหว่าง เอส พี ของ Master Blue Shark และ เอ บี ของ Master Ernie ครับโดย เอส พี กำลังจะ move ตัวเองเข้าวงแต่ก็มาจ้า A กับ เอ บี ที่ขอบวงพอดีจังหวะนี้น้องเอิญ เอส พี ก็บังเอิญบังเอิญเห็นน้องพิมพ์ เอ บี พอดีก็ต้องมีสายกระสุนให้เจ็บเล่นๆกันหน่อย น้องเจน เอ บี เองก็ไม่พ้นกระสุนเฉียบขาดจากน้องเอิญ เอส พี เช่นกัน
ชาร์จปะชาร์จพี่เอิญมาละ
เอส พี ดักซ้ายขวาจนเก็บ เอ บี หมดตี้โดยมี ซี บี เพื่อนร่วมทีมที่คอยช่วยอยู่อีกมุมครับ เอส พี ไฟกับ เอ บี ยังไม่ทันจะเก็บของยังไม่ทันจะตั้งตัวก็มีมือที่สามอย่าง ไอ แอล ของ Master ไอ สอง เข้ามายิงน้อง ซี บี ไปแล้วครับ
อุ้ยระวัง
น้องเอิญเองก็ปาสโมกกลับหวังจะพรางตัว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
แต่ก็ไม่ทันครับ เอส พี ออกจากเกมไป สถานการณ์อีกด้านหนึ่งบริเวณขวาล่างนั้น เค เค ของ Master ไอ สอง และ เอส เอส ของ Master Stone ทั้งคู่กำลังแย่งกันเข้าวงครับแล้วโชคชะตาก็ตลกร้ายกับน้อง จี แอล เค เค ล่ะครับโดนน้องวินดี้ เอส เอส จัดน็อกไปหนูหลบไม่หมดนะลูกอ่ะ วงก็เริ่มบีบเข้ามา เอส เอส ก็ยิงโถมเข้าไปอีกแล้วน้องกวาง เค เค เองก็จัดโถมกระสุนแต่ไม่โดนน้องวินดี้เลยน้องวินดี้ขอยิงสวนเอาคืนจนน้องกวาง เค เค น็อกลงไป เค เค Killer Kitten หมดตี้
ปล่อย ติด
เฮ้ย
ปั๊มยานกวงปั๊มยานกวงตอนเนี้ย
และน้องวินดี้ เอส เอส ก็เข้าวงทันแม่จังหวะดีจัดครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้วงบีบเข้ามาอีกครั้งแล้วล่ะครับสังเกตได้เลยว่าทีม อาร์ อาร์ บี อาร์ บี บี นั้นได้เปรียบเต็มที่เพราะอยู่ในวงแล้วสามารถตั้งรับทีมที่กำลังเข้าวงได้อย่างชิวๆครับ
วงบีบแล้วแล้วเรียกว่ายน้ำทันเหรอวะ
แล้วก็เป็นน้องกระต่าย พี บี ที่พยายามจะข้ามน้ำเข้าวงให้ทันแต่กลับโดนน้องน้ำ บี อาร์ สกัดไว้ก่อนที่ตัวจะได้ลงน้ำซะอีกครับ
บ้านมีคนตาย
ส่วนน้องไม้เพื่อนร่วมทีม พี บี ก็ว่ายน้ำถึงฝั่งแล้วนั้นก็เอาคืนแทนเพื่อนจัดการกับน้องน้ำ บี อาร์ จนน็อกไปไม่เพียงเท่านั้นจังหวะที่เพื่อนน็อกลงไปน้องซูซี่เองก็จัดจบน้องไม้ พี บี ลงกล่องไป เล่นเหมือนแค้นกันมาตั้งแต่แมตช์ก่อนครับ ต่อเนื่องกันที่อีกฝั่งของแม่น้ำทีม ไอ แอล ของ Master ไอ สอง กำลังข้ามน้ำข้ามทะเลมานั้น ก็มาโดน อาร์ อาร์ ทีมของ Master Ernie ดักยิงที่กลางแม่น้ำกันเลยทีเดียว ยังไม่ทันที่ยมบาลจะมารับน้อง If ไอ แอล ก็วิ่งขึ้นฝั่งเป็นเป้าซะดีเลยครับโล่งเชียว แบบนี้สบายน้องไม้เขาละ เรียกได้ว่าไม้เก็บคู่สู้ได้ทุกคน ตอนนี้เหลือ สี่ ทีมสุดท้ายแล้ว อาร์ อาร์ Ruby Reindeer ของ Master Ernie บี บี Baby Bumblebee ของ Master Blue Shark บี อาร์ Bossy Rhino ของ Master ไอ สอง และ เอส เอส Sapphire Swan ของ Master Stone ทุกทีมต้องวิ่งเข้าวงเพื่อหา position ในการเล่นครับ แล้วคนที่วิ่งเข้าวงตอนนี้คือน้องแนนบีบีที่โดนน้องน้ำ บี อาร์ ดักยิงไปได้ แต่เดี๋ยวก่อนครับน้องน้ำยิงก็จริงแต่คนที่ได้ kill นั้นก็คือน้องวินดี้ เอส เอส วายมือที่ สามก็มานะไฟเนี่ย ไม่เพียงเท่านี้ฝั่งของน้องไม้ อาร์ อาร์ เองก็กำลังเข้าชาร์จน้องน้ำฟ้า บี บี ดูดิครับน้องไม้วิ่งเข้าชาร์จอย่างโหดอ่ะแต่กลับโดนน้องน้ำฟ้านั้น kill ไปได้ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ตกใจแค่นี้มันยังไม่พอน้องวินดี้ เอส เอส เอาอีกละฮะ ได้ยินเสียงอยู่ไม่ไกลตัวจัดการน้องน้ำฟ้าได้ kill ไปอีกหนึ่ง
หินนั่นแหละที่บอกว่ามี
ตอนนี้เหลือแค่ สอง ทีมแล้วล่ะครับ บี อาร์ Bossy Rhino ของ Master ไอ สอง และ เอส เอส Sapphire Swan ของ Master Stone ที่เหลือตัวคนเดียว แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ น้องวินดี้เองก็ยืนหนึ่งมาครึ่งเกมแล้ว ฝั่งของ บี อาร์ นั้นได้เปรียบทุกอย่างเลยล่ะฮะ
ไม่มีสมู
แบบนี้น้องวินดี้กดดันแย่เลย เอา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 ถึงจะกดดันก็ไม่ยอมแจก kill น้องวินดี้ตายวงไปครับแมตช์นี้ โอ้โห เรียกได้ว่าถึงจะแพ้ก็แพ้ยังมีชั้นเชิงครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ กับชัยชนะของบอสซี่ไรโน่ของ master ไอ สอง ยินดีด้วยครับ
แม่ ไม่ผิดหวังจริงๆตามคาดตามคาดนะ
ก็รู้สึกดีค่ะ จะได้แบบว่ากบคำขิงของกระต่ายเขาไว้หน่อยนี้สะใจมากเขาเทไอ้น้ำไป แต่เสียใจด้วยนะยังมีซูซี่อยู่ยี่ยี่แปด damage ก็ยังได้ที่หนึ่งอ่ะ ยังไง
กระต่ายกับไม้ไหนบอกว่าจะได้ที่หนึ่งไง
และสำหรับผลการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ทีมที่ชนะไปค่ะ ได้แก่ทีม Bossy Rhino ของ Master ไอ สอง นั่นเองนะคะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่เราได้เป็นที่หนึ่งแล้ว
อ๋อดีใจครับยิ้มออกแล้วนะครับผมก็แต่ละคนก็เล่นดีมากๆเลยด้วยครับผมสามจากเกมที่ผ่านมาทั้งสามทีมเลยแหละ
คุณจะบอก master สโตนว่าอะไรหน่อยไหมคะ สอนงานเขาหน่อยไหมคะ
ให้ train ให้ไหมครับหรือยังไงดี
ขึ้นมาก่อน
อ๋อขึ้นมาก่อนใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่งเคยได้แชมป์อะครับผม
โอ้เพิ่งเคยได้แชมป์
วงเข้าด้วยเมื่อกี้ ถามไม่เชื่อถาม master คนอื่นได้เลยครับ
คุณโทษวง
อยู่ที่วง
fail เลยค่ะ มันไม่กล้าเล่นเลยอะค่ะคือวงแบบนี้คือไม่รอดแล้วอะค่ะ แบบที่จะถึงหนูคิดว่าหนูหวังไว้ว่าแค่ติด top สามนะคะ เพราะว่าคะแนนมันลดลงมาเรื่อยๆอ่ะมันทั้งวงไม่เข้าทั้งเราเล่นตึงตัวเอง มันเลยไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะเรามันเกินครึ่งมาแล้วหนูก็อยากแบบดึง คู่ขึ้นมาเพื่อที่จะติด top หนึ่งอีกเหมือนเดิม
ผ่านไปครึ่งทางนะฮะกับการเก็บคะแนนนะครับ และผมเชื่อว่าแมตช์ต่อไปนี้สนุกสนานแน่นอนครับ
และช่วงนี้นะคะ ขอพักความดุเดือดไว้สักครู่ค่ะ และเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อในช่วงหน้ากับรายการ King of
King of Gamers
ไฮไลท์ของแมตช์นี้คือตอนวงบีบเข้ามาอีกครั้ง แล้วก็เป็นน้องกระต่าย พี บี ที่พยายามจะข้ามน้ำเข้าวงแต่กลับโดนน้องน้ำ บี อาร์ สกัดไว้ก่อนที่ตัวจะลงน้ำซะอีก ส่วนน้องไม้เพื่อนร่วมทีม พี บี ที่ว่ายน้ำถึงฝั่งแล้วนั้นก็เอาคืนแทนเพื่อนจัดการน้องน้ำ บี อาร์ จนน็อกไป ไม่เพียงเท่านั้นน้องซูซี่เองก็จัดการน้องไม้ลงไปอีก เล่นเหมือนเขาแค้นกันมาตั้งแต่แมตช์ก่อนครับ